เก่งอังกฤษสไตล์ Dek-Eng วันนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้การใช้ few, a few, little, a little สี่คำนี้นะคะใช้ต่างกันยังไงค่ะ เรามาเริ่มกันที่ความหมายกันก่อนนะคะ few, a few, little, a little สี่ตัวนี้นะคะ แปลว่าน้อยค่ะ เรามาดูกันที่ฝั่ง few, a few few นะคะ แปลว่าน้อยจนแทบจะไม่มีค่ะ ส่วน a few แปลว่าน้อยแต่ยังพอมีอยู่บ้าง สองตัวนี้นะคะต่างกันตรงที่ few นะคะ เป็นความหมายเชิงลบค่ะ ส่วน a few นะคะ มี a นำหน้าเนี่ย แปลว่าน้อยแต่ยังพอมี เป็นความหมายเชิงบวกค่ะจำง่ายๆนะคะ ถ้ามี a อยู่ข้างหน้านะคะ ความหมายจะเป็นเชิงบวกค่ะ ต่อไปเรามาดูกันที่ฝั่ง little, a little นะคะ little นะคะ แปลว่าน้อยจนแทบจะไม่มี เห็นไหมคะ ไม่มี a นำหน้า ความหมายจะเป็นเชิงลบ ส่วน a little นะคะ มี a นำหน้า แปลว่าน้อย แต่ยังพอมีอยู่บ้าง ความหมายก็คือเป็นเชิงบวกนั่นเองค่ะ สรุปง่ายๆก็คือถ้ามี a นะคะนำหน้า ความหมายจะเป็นเชิงบวกค่ะ แปลว่าน้อยแต่ยังพอมีอยู่บ้าง ทีนี้นะคะเรามาดูการใช้ few, a few นะคะ few, a few นะคะ ใช้กับคำนามนับได้ที่เป็นพหูพจน์ค่ะ เอ๊ะ หลายคนก็อาจจะสงสัยว่าคำนามนับได้พหูพจน์คืออะไรอะคำนามนับได้นะคะ ก็คือคำนามที่สามารถระบุได้ว่ามีกี่ชิ้น กี่ตัว กี่อัน กี่แห่งนะคะ ส่วนคำนามนับได้พหูพจน์ก็คือคำนามที่นับได้นะคะ นับจำนวนได้มากกว่า หนึ่ง ชิ้น หนึ่ง ตัว หนึ่ง อัน หรือ หนึ่ง แห่งค่ะ เรามาดูตัวอย่างประโยคกันค่ะ ประโยคแรกเขาบอกว่า I have few friends. I have few friends. ฉันมีเพื่อนน้อยนะคะ เห็นไหมคะคำว่า few ไม่มี a นำหน้า ความหมายเป็นเชิงลบก็คือน้อยจนแทบจะไม่มี few นะคะ เราใช้กับคำนามนับได้พหูพจน์คำว่า friend นะคะ แปลว่าเพื่อน เพื่อนเป็นคำนามนับได้นะคะ เขาเติม s ก็คือหมายถึงว่ามีมากกว่าหนึ่งคน มีมากกว่าหนึ่งก็คือนับได้เป็นอะไรคะ พหูพจน์นั่นเองค่ะ ทีนี้เรามาดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ เขาบอกว่า I have a few friends. I have a few friends. ประโยคนี้นะคะมีคำว่า a นะคะ a few ความหมายเป็นเชิงบวกก็คือน้อย แต่ยังพอมีนะคะ ฉันมีเพื่อนน้อย น้อยในที่นี้ก็คือน้อยแต่ยังพอมี ความหมายเป็นเชิงบวกค่ะ ถ้าเราสังเกตนะคะ ไม่ว่าจะเป็น few หรือ a few นะคะ เราจะตามด้วยคำนามนับได้พหูพจน์นะคะคำว่า friend แปลว่าเพื่อนนะคะ เป็นคำนามนับได้ เติม s ก็คือมีมากกว่า หนึ่ง เป็นพหูพจน์นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะเราจะมาดูการใช้ของฝั่ง little, a little นะคะ little, a little ใช้กับคำนามนับไม่ได้ อ่าคำนามนับไม่ได้คืออะไรคะคำนามนับไม่ได้ก็คือคำนามที่มักมีรูปร่างไม่แน่นอน เช่นพวกของเหลวต่างๆนะคะ นม น้ำ น้ำมัน อะไรพวกนี้นะคะ หรือสิ่งที่มีปริมาณมากๆนะคะ มีขนาดเล็กๆนะคะ เช่นผม ข้าว น้ำตาล หรือเกลือนั่นเองค่ะ ทีนี้นะคะเรามาดูตัวอย่างการใช้ little a little ประโยคแรกเขาบอกว่า I have little sugar. I have little sugar. ฉันมีน้ำตาลน้อยนะคะ little ไม่มี a นำหน้าความหมายเป็นเชิง ลบนะคะ ก็แปลว่าน้อยจนแทบจะไม่มีอ่าเรามาดูนะคะ little นะคะตามด้วย sugar นะคะ แปลว่าน้ำตาล น้ำตาลเนี่ยเป็นคำนามอะไรคะคำนามนับไม่ได้ เห็นไหมคะว่า little ใช้กับคำนามนับไม่ได้ เราจะบอกว่า I have few sugar แบบนี้ได้ไหมคะ เราใช้ few กับ sugar ได้ไหม ไม่ได้นะคะ เพราะว่า sugar น้ำตาลเนี่ยมันเป็นคำนามนับไม่ได้นะคะ เราใช้กับ little หรือ a little เราจะใช้ตัวไหนเนี่ยขึ้นอยู่กับว่าเราต้องการจะสื่อว่าเป็นความหมายเชิงบวก หรือเชิงลบค่ะ ถ้าเราจะใช้ความหมายเชิงลบเนี่ย ซึ่งแปลว่าน้อยจนแทบจะไม่มีนะคะ เราก็ใช้เป็น little นะคะ ก็ไม่ต้องเติม a เข้าไป ทีนี้เรามาดูตัวอย่างอีกประโยคนึงเขาบอกว่า I have a little sugar นะคะ ฉันมีน้ำตาลน้อย น้อยในที่นี้คือ น้อยแต่ยังพอมีเป็นความหมายเชิงบวกนะคะ เพราะว่าเรามี a นำหน้าเห็นไหมคะ I have a little sugar. ฉันมีน้ำตาลอยู่น้อยนะคะ น้อยในที่นี้ก็คือน้อยแต่ยังพอมีนะ เห็นไหมคะ ทั้งสองประโยคนะคะ ต่างกันตรงที่ความหมายเชิงลบกับเชิงบวกนะคะ ถ้าเราจะใช้ความหมายเชิงลบก็ไม่ต้องเติม a นะคะ ใช้ little ได้เลย แต่ถ้าความหมายเชิงบวกเราต้องเติม a เข้าไปเป็น a little ตามด้วยคำนามนับไม่ได้เท่านั้นนะคะ จะบอกว่า I have little friends แบบนี้ไม่ได้นะคะ เพราะคำว่า friends นะคะ คือคำนามนับได้พหูพจน์นั่นเองค่ะ จะใช้กับ few a few นะคะ ส่วน little a little ใช้กับคำนามนับไม่ได้ค่ะ